ฟังก์ชันต่างๆ ในแอปพลิเคชันที่ใช้งานนะครับผมนี่คือแอป Duvia นะครับสำหรับรุ่น C สอง ศูนย์ นะครับนี่ครับรุ่นนี้เลย เรามาดูฟังก์ชันต่างๆ กันดีกว่านะครับ หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแอปรองรับได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับใส่บัญชีแล้วก็รหัสผ่านเข้าไปครับเข้าสู่หน้าแอปแอปจะเป็นภาษาไทยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นการระบุตำแหน่งนะครับซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับ Google Map ได้ด้วยนะครับนี่นำทางไปหาน้องได้เลยปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมครับนี่สามารถนำทางได้เลยเป็นไงบ้างเอ่ยนี่คือการนำทางนะครับไปที่นาฬิกาได้เลยครับผมบอกระยะทางสามารถนำทางใช้งานร่วมกับ Google Map ได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นการบอกเปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เห็นไหมครับอ่าชัดไหมครับอ่านี่ครับหรือที่ก็เป็นการสแกนอุปกรณ์เพิ่มนะครับเราสามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับอันนี้คือแต่ละฟังก์ชันนะครับนี่ก็จะเป็นนี่คือสมุดโทรศัพท์นะครับแล้วก็จะมีโหมดการสนทนาทางวิดีโอคอลได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับอ่านี่คือเป็นสมุดโทรศัพท์สามารถใส่กรอกสมุดโทรศัพท์ได้เลยนะครับส่วนฟังก์ชันนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องเครื่องมือต่างๆครับจะเป็นหลากหลายฟังก์ชันคือคลาสปิดเสียงนะครับก็คือการตั้งโหมดห้ามรบกวนนะครับในเวลาเรียนนะครับผมซึ่งสามารถเลือกได้ครับผมสามช่วงเวลาเลยครับอันนี้จะเป็นดูนาฬิกาปลุกครับผมเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกหรือตั้งตารางเรียนก็ได้ครับผมเพื่อเตือนปลุกต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเขตความปลอดภัยนะครับก็สามารถตั้งเขตความปลอดภัยที่โรงเรียนก็ได้อย่างเงี้ยครับตั้งขอบเขตความปลอดภัยเท่าไหร่จะอยู่ประมาณสองกิโลเห็นไหมครับผม สองพัน เมตรหรือสองกิโลครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยเมตรครับเราสามารถตั้งขอบเขตความปลอดภัยได้เลยครับจะมีการแจ้งเตือนนะครับไปที่มือถือของผู้ปกครองนะครับได้รู้ว่าเวลาที่น้องออกจากบริเวณขอบเขตความปลอดภัยนะครับผมอันนี้คือโหมดจัดการตำแหน่งนะครับซึ่งเราก็สามารถกดตำแหน่งแบบเรียลไทม์หรือว่าแบบวางแต่ละตำแหน่งได้เลยนะครับส่วนฟังก์ชันนี้นะครับผมก็จะเป็นการหานาฬิกานะครับผมเป็นการกดหานาฬิกาของเราครับเสร็จแล้วครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นครับ ค้นหานาฬิกาครับผมเผื่อเวลาน้องลืมไปไว้ที่ไหนครับผมในบ้านครับก็สามารถกดหาได้เลยนะครับ นะครับอ่าโอเคเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นการกด restart นาฬิการะยะไกลนะครับส่วนฟังก์ชันนี้ก็เป็นการสั่งปิดนาฬิการะยะไกลครับหรือว่าลบข้อมูลต่างๆนาฬิกาหรือว่า reset นาฬิกานะครับนี่คือฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดเครื่องมือต่างๆก็สามารถตั้งภาษาได้นะครับผมหรือว่าตั้งรูปแบบอะไรต่างๆได้นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือฟังก์ชันในแอปพลิเคชันนะครับ